สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาเปลี่ยนหมายใหม่นะครับ วันนี้นะครับ เราเดินทางกันมาที่3,000 ไร่ <laughs> บนตากข้าวเปลือก กว่าจะเจอมง <laughs> ฮิตขนาด สอหามงยาก อาจจะได้รบกวนครับมี FC แถวบ้านแม่ลัวนี่นะครับเนอทักทายกันมานะครับ เดี๋ยวจะขออาศัยมา ปักเบ็ดด้วยนะครับ อยากจะมาหมายใหม่ๆนะครับเนาะ นี่ก็เหยื่อเขียดเหมือนเดิม ที่หลังวันนี้ลงออกมา
71
71ความยาวแล้ววันนี้
47
47 เซน147 77 เซน <laughs> ขอ15
ใช่
สายเบอร์
12
12นะครับ ผมลองหมายใหม่คนนะครับวันนี้ มากับอุ่ยคนครับก่อนที่ธุระ ครับ โอเคครับ รุ่นกันยาวๆครับ ว่า หมายประเภทครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูการเกี่ยวนะครับเดี๋ยวซีบางคนที่เข้ามาดูใหม่จะไม่เข้าใจ
ตัวนี้ใครเต็มต้องนะนี่นะ
แข่งได้ข่าว ตัวเก่งแค่เลย เกี่ยวปากลุ่มนะครับขึ้นปากบนครับ
นี่ นี่เนาะ
ใส่ จุ่มขานี่นะครับ เวลาลงสีใส่จะย่อนเลยนะครับได้ธรรมชาติที่สุด นี่นะครับ เที่ยวไก่ <laughs> ลายพุ่นนะครับก็เป็นหนองหลวงนะครับ ถนน ฮะ นี่ถามมาแล้วว่าห้องนี่เปิดขางของเปิดว่าบขางนะครับใส่เลย ห้องเจ้าสองก็ ปะละเมนูบึดเมื่อคืนใส่เบ็ดสักหลอกมันขึ้นมาเอา <laughs> ผักบุ้ง <laughs> จอผักบุ้ง <laughs> สีว่าของตายวะบึดก่อน จัดงามจัดงาม <laughs> ปะที่ข้ามนี่เหมาะ ได้เหรอ นี่นะ อ้อมโลกนะ โอ้ ครับ รถจอด ที่เปิ้นเลี้ยงควายอ้อมมา บรรยากาศยามแลง โอ้ พื้นที่เปิ้นกว้างใหญ่ไพศาล 3,000 ไร่ มาจุดนี้มันรกหน่อยครับ อุกหน่อย เจออุปสรรคกันเนาะ ปล่อยน้ำ เฮ้ย ลุงเฮาเนี่ย เจ้าเฮาลงนี่เหมาะขนาดนี้ เฮาใส่ขึ้นตั้งเพ นี่ล่ำน้ำ นึกว่ามีห้างก็เล่มเข้า
ห้างอยู่หั้นเนาะ
เออ
ไม่
ฮะ
ไม่อยู่นี่เนาะ
เอ๊ะ
ลองไม่เศร้าไหม ลองอ่ะ
ตะวันก็จะตกติ๊กๆ แล้ว ไฟก็เดียวมาตุย สีได้ข้ามได้เหรอ <laughs> คงไม่กล้า ได้ดี ข้ามไม่สำเร็จแล้ว น้ำเอี้ยจะเหมาะ
ใส่ไปทั้งพุ่นนะนี่นะ ใส่ไปถึงน้ำมันหนัก
น้ำเป็นนักแตะครับ ที่หันแวบๆ พุ่นนะครับ เนอ นั่นเป็นดอยนางนอนนะครับ ที่เขาอยู่แถวตากข้าวเปลือกเลยครับ อ้อมมา โอ้ ครับ คงจะเดินลัดถนนไปหาที่พักนะครับ พอย้อนกลับไปนี่คงจะมืดละ เบ็ดก็ยังเหลืออยู่เนาะ
เอ๊ะ เรียบร้อยแล้ว
<laughs> แต่ 15 หลังใส่หมดเลยเนาะ
ใช่
ระยะการเตียวนี่ต่ำกว่า 3 กิโลต่อรอบ แน่นอนเนาะ
ไปบ่ไหว
เออ เฮ้ย ตาย อิด 3 กิโลยังต่ำ การเตียวรอบนะครับ ไป มาราธอนละครับนี่ <laughs> รอบแรกของลุงศรีนะครับ วัดกันพอ 70 คนหลัง หลังแรก หลังแรก หลังแรก
โอ้โห โอ้โห
มัน
เท่ครับ
มัน มัน
มัน มัน มัน
โอ้โห สุดยอดไส้ หมายใหม่นะครับ
โม่งใหม่
เนาะ โม่งใหม่ โอ้ งามเลย
บอลใหม่
แรก ตัวแรก โอ้โห หนักตะกก
เอาใส่ในกระสอบดังตุ้มเหรอ
เอาแล้วครับ หลังแรกเริ่มทำงานแล้วครับ มาลุ้นกันไปยาวๆ นะครับ
ไปเรื่อยๆ เนาะ
70 กว่าหลัง โอ้ มันเนาะ
สักเท่าไหร่
แล้วอาจารย์ก็นะ เออ
ไปเด็กละ ไปเด็กแล้ว เนี่ยนะ
โอ้ ปลา ปลา ปลาเนาะ ปลา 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 งามเลยครับ ลากคอมันมา โอ้โห โอ้ ไส้งามแต๊เลย นี่สี่ตัว ตัวโลนี่ของแต๊
ของแต๊
โอ้ ไวจน ติดอีนี่หมดสิทธิ์อะ
แต่ใช่อย่างนี้นะ
ลุ้นกันไปยาวๆ นะครับ
นี่ก็หมุนอยู่เนาะ ตัวใหญ่นะเนาะ เร็วเว้ย เร็วเว้ย เร็วเว้ย
อื้อหือ
มา มา ค่ะ
เนาะ ใส่เปิ้นงามนี่ป๋าแท้ ป๋าบ้านเฮาพวกขวดนมอยู่
เอ้ย อ่อนอยู่
สุดยอด สุดยอด
ก็ได้ว่าป๋า
โอ้ มีอยู่นะ
เดี๋ยว
ก้างเหลือง
ไป
เออ ลุกไปละ
กำลังมา
ไปละ นุ่งยามค่ำคืน ขอเก็บผักบุ้งก่อนนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป
ลากคอ
ลากคอมันมา
นี่
โอ้ นอน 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 สุดยอด
นี่ดูเนาะ
สวยงาม สวยงาม นับสี่แล้วนี่ สงครามยังไม่จบ เพิ่งนับศพทหาร
ยังอีก
อันนี้คลิปมันยาวลงไปก็ขอตัดตัวไปสองคลิปสามคลิปนะครับเนอะนะครับ มันไกลครับระยะทาง สั่งได้เหมือนเดิมนะครับ ลองคันเบ็ดนะครับ พร้อมใส่กันเปล่าอย่างได้หมดนะครับ
ปูแน่ ปูแน่ ก็ดู เอาเย็น
แล้วเป็ดไปซักกันนัก เจียวมันนักนะครับ นี่ห้องน้ำมันมากินเลยเนาะ ลูกเนาะ ต้องลงไปส่องไปในกลางขาวเพี้ยนี่นะ
ขาวเพี้ย
น้ำห้องนี่ไปเหมือนกัน เปลี่ยนกันข้ามไป เพราะไม้มันเต้ามันมีนะครับ รอบนี้สี่ตัว รอบสองว่ากันไหม ฮะ ฮ้อน เตียวไก่ คิดละ ไอ้ตัวลูกสีแค่น้อยอย่างเดียวก็อุ๋ยจ้า ขาเจ้าบ่ได้ เปลี่ยน พี่หนาน สี่ตัว ครับ แต่บางครั้งบางทีนะครับ เด้อ โทรมาหาทีมงานเฮาครับ เมื่อคืนจึงได้ฮับสาย ก็ขอสุมาอภัยนะครับ แต่ทำคลิปกันอยู่นะครับ ปิด ไปครับ ลุยของลุงศรีรอบสองนะครับ ลุ้นกันพอ รอบแรกก็สี่ตัว น้ำมันลดเร็วเนาะ มันขยับเบ็ดด้วยนะครับ อะไร มันเอาตั๋วสักกิโลมา โห ติดปากกันเนาะ
เอาสักขาเหรอ โก้งเนี้ย
<laughs> เออ นี่นะ แอคชั่นสุดยอด ไม่ต้องห่วงครับ ไปเก่งใส่ผักบุ้งก็เกรงใจเนาะ ไปเยี่ยมเนี่ย มีการเคลื่อนไหวนะครับ สวยๆ ตัวงามๆ ตัวงามๆ โอ้ ใส่เดียวกันนะเนี่ย
โอ้ แน่เนาะ ที่ไปกินห่างที่ห่างว่า
ห่างอยู่ ลากคอมันมา สุดยอด สุดยอด
ถ้ามันกินทีนะพ่อเนาะ
ครับ
จะขนาดไหนนะ
อันนี้ลุงศรีจะย้าย กลางขาวเพ้อ ห้องน้ำ ย้ายไปลงกลางตุ่งดีกว่านะครับ น่าเป็นแม่วันแต่จะงามเนาะ กลางมันน่ะขาว ด้านแรก ข้ามน้ำ ที่มันโผล่หัว สังเกตหยดน้ำเริ่มมี หมอกเริ่มตกแล้วครับ ใกล้จะปลายฝนต้นหนาวแล้ว ให้แม่น้ำมันกินสักตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวข้ามไปลายปุ้นกันนะครับ จุดข้ามแล้วนะครับ ข้ามจุดนี้มาก็จะง่ายๆ เลยนะ คืนนี้เขาคงจะใจ๊ดูอี้ก่อนลุงเนาะ คืนนี้เราใจ๊มืออี้ก่อนเนาะ สองรอบ ปัดตะบ่ไหว ปลามันคงมี เพราะมันเป็นหมายใหม่นะครับ เขาก็บ่เคยมาสัมผัสสักเตื้อ ครับ เดี๋ยวรอบเป็นเจ้านะครับ คอยติดตามแล้วกัน ใครดีนะครับ นี่ก็ฝากกดติดตามทางช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับ FC เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะทำกับข้าวในช่องนั้นนะครับ เวลามาใส่เบ็ดนะครับผม นักกิจอันละ <laughs> ใช่อันละแต่เนี่ย <coughs> นะครับ ของลุงศรีผูกนะครับ พอกันกำเจ้านะครับ เก็บตอนเก็บเบ็ดนะครับ นี่ครับ ครับ ไป ลุงศรี วันนี้เขาย้อนสอนเนาะ ตอนเจ้า ครับ เขาจะออนเฟนครับ เขาจะเข้าทางปุ๊บ
หนองมันก็ใส่ได้นี่
อากาศยามเจ๊าครับ หนองหลวง หยาดน้ำเว็บๆ ไอ้เป็นว่าตัวใหญ่อยู่ ที่มันแวะมาหา ก็จะเดินมาถึงจุดที่จะลง ก็จะธรรมดา โอ้โห นี่นะครับ มีปลาตายมาใส่น้ำเนี่ย ดิ้น มันดิ้นนี่กะ โอ้ โอ้ รุดไหนเนาะ เสียดาย
รุดไหนกัน หวานน้ำเนาะ ออกไปแล้วนะเนาะ
เนาะ
กินเยอะขนาดเนาะ
ปื้น นี่ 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 เอ้ย ก่อน
ปลาตัวนี้มั้งเนาะ
เออ รุ่นเดียวกัน ตัด หลังไหนเขียดบ่ตายนะครับ เก็บไว้ใส่รอบหน้าได้อยู่
เขียดอันนั้นนี่ เขียดบ่ได้
เขียดหวันได้ก็รู้
เขียด
เออ
เขียดหวัน
เขียดเนี่ย โอ้ ติดอยู่กะ เขียดเหลือเกิ่งเดียวมันดิ้นอยู่
นี่แบบนี้
เออ ปลาตอดมันก็ กินห่าง
นั่นเนาะ กันเด้อ ลงนี่
กันเบ็ดให้ตกไปตกมา ยังมีนะรุ่นนี้แหละ
มีอยู่เว้ย
เออ
หลอม
เออ หากิน เจ้า ทั้งหลาย เออ เฮามันมาใหม่นะครับ ผมฮู้จุดเปิ้น เปิ้นใส่กันตรงไหนกัน ลองผ่อครับ 3,000 ไร่ กินกาแฟไปวันเหียเนาะ
เรียบร้อย
เจ้าแตะเจ้าวะ ได้สองรอบไปตีหนึ่งยังบ่กินครับ
ก็นั่น
เดี๋ยวก็มาลองใหม่ๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่
หนูไม่รู้เนาะ
<laughs> หนูไม่รู้ บ่ฮู้จะไปตังใดเนาะ กว้างล้ำไปครับ ถึงบอกว่า 3,000 ไร่ <laughs> สมจื้อ เจ้านี่ <laughs> สองสามตัว กิ๋นบ่ปวดขี้นะครับ กิ๋นห่าง โอเคนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดละเนาะ ลองใหม่ๆ นะครับ เอฟซีท่านใดเข้า ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ ชอบบรรยากาศปักเบ็ดอย่างนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วยนะครับเนอะ ทางช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟซีนะครับ
ก่อนนี้ล่างเบ็ด
อ๋อ ล่างเบ็ดนะ ขอบคุณลุงศรีนะครับวันนี้นะ
ครับผม
สุดยอดละ หมายใหม่
หมายใหม่
ครับ นี่ครับ เราไปเก็บของเก็บขยะอย่างกันเรียบร้อย พรุ่งนี้เข้าพื้นที่เชียงรุ่งนะครับ วันหน้าวันต๋าถ้ามีโอกาสหรือแฟนคลับอยู่ตังเพจะได้กันแนะนำตัวเองนะครับ เนอะ แม่ฮะ แม่ลัวนะครับ ปักเบ็ดโซนไหนถึงจะมีป๋านะครับ เอาไปเก็บของแล้วนะครับ ขยงขยะเก็บเรียบร้อยเนาะ ไม่ใช่สถานที่เปิ้น โอเค อุ้ย สุดยอดเนอะวันนี้นะ นี่นะครับ คลิปหน้านะครับ ป๋าเป็นไงแหมก็คอยติดตามนะครับเนอะ สำหรับวันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปของอุ๋ยด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ